เป็นอีกหนึ่งคู่รักต่างวัยที่แฟนคลับต่างพากันลุ้นสุดตัวสำหรับแอฟทักษอรและนนกุลชานนท์ที่ตลอด 2 ปีที่ผ่านมา ทั้งคู่แสดงความห่วงใย ใส่ใจ และมีโมเมนต์น่ารักออกมาให้ได้เห็นกันอยู่ตลอด ล่าสุดทั้งสองได้ควงกันไปเป็นแขกรับเชิญในรายการแฉ และถูกพิธีกรยิงคำถามตรงๆ เกี่ยวกับเรื่องอนาคต โดยเฉพาะเรื่องการแต่งงาน ซึ่งนนกุลได้พูดถึงประเด็นนี้อย่างชัดเจน พร้อมเผยถึงแผน 3 ปีที่เขาตั้งใจไว้ นนกุลบอกว่า ถ้าใครได้ดูสัมภาษณ์ตั้งแต่แรก ผมพูดไว้เลยว่า 3 ปีหมายถึง ดูว่าเราจะไปด้วยกันได้ไหม ถ้าไปได้เรื่องแต่งงานมันก็เข้ามาเร็วมาก แต่ถ้าไม่ได้ไปต่อก็เหมือนผู้ใหญ่คุยกัน เราอาจยังเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้องกันได้เหมือนเดิม แม้ตอนนี้จะเหลือเวลาอีกประมาณ 1 ปีก็จะครบตามกรอบ 3 ปีที่นนกุลเคยพูดไว้ แต่ทั้งคู่ก็ยืนยันตรงกันว่าจะค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบร้อน ทางด้านแอฟเองก็ยิ้มเขินๆระหว่างสัมภาษณ์ ยืนยันว่าตนไม่ได้ซีเรียสเรื่องขนาดแหวนเพชรว่าจะต้องใหญ่เท่าใคร เพราะสำหรับเธองานแต่งงานเป็นเพียงพิธีที่มีความหมาย แต่สิ่งที่ท้าทายและยากกว่า คือการใช้ชีวิตร่วมกันให้ลงตัว แอฟบอกว่า งานแต่งงานมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น แต่มันก็มีความหมาย แต่สิ่งที่ท้าทายและยากกว่า คือการใช้ชีวิตให้ลงตัว มันยากกว่ากันเยอะ งานนี้แฟนๆ เลยคงต้องลุ้นกันยาวๆว่า สุดท้ายแล้วทั้งคู่จะพัฒนาความสัมพันธ์ จนได้จูงมือกันเข้าพิธีวิวาห์หรือจะเลือกกลับไปเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเหมือนเดิม ต้องติดตามกันต่อไป